สวัสดีครับสวัสดีค่ะช่วยกันทำาหากินบ้างนะตอนนี้สอนจบแล้วช่วยผมทำาหากินบ้างนะอีเบสสองวันเหนื่อยไหมขมุนนะเขียนรับเยอะสมองเป็นไงตอนนี้เริ่มลาไหมผมเมื่อวานผมก็เมื่อวานผมหมดแรงเลยนะช่องว่างอะไรครับช่องว่างอะไรอ๋อคือแบบสมองแทบไม่มีช่องว่างคือพี่สัมมาาทั่วไปอ่ะบางทีมันยังมีแบบช่วงช่วง ช่วงเวลาที่แบบว่าเหมือนได้พักสมองสักครึ่งชั่วโมงอะไรป่ะหัวข้อบางทีเออหัวข้อนี้ก็ฟังได้ง่ายๆแต่ลองคิดคลาสของเราสองวันเนี้ยทุกนาทีอ่ะมันแทบจะต้องเป็นัไงเลยมันต้องโน้ตเลยไหมมีไหมที่แบบว่าช่วงที่แบบโอ้ยพูดนี้เรารู้แล้วผ่านไปสบายไม่ต้องจัดการอะไรเลยมีไหมไม่ไม่มีนะใหม่ตลอดลงปเรายังไปหลายหลายจุดอ่ะอันนั้นถามฝั่งนู้นหน่อยถามฝั่งนน้นคุณบอกคุณลงขายไปแล้วใช่ป่ะลงมากี่ชิ้นนะ อ่าสลับของแบบ <า S 2> อันนี้ค่ะอยู่มาเดือนนึงแล้วขายไม่โอเคนี่หนึ่งก่อนหนึ่งก่อนจุดหนึ่งที่ว่าเฮ้ยฉันทำมันพักหนึ่งละทำไมถึงเปลี่ยนใจไปหาที่เรียนเออมองหน้ากัน <c oughs> <c oughs> เออ <c oughs> <c oughs> ก็รู้สึกว่ามันนานแล้วคือมันเพิ่งขายไปแค่ชิ้นเดียวมันน่าจะ,จะติดอะไรที่เราเรายังไม่ยังไม่กระจ่างยังไม่โอเคเอาวันนี้ก่อนขั้นตอนการลงขายหายไปเยอะไหมที่ทำอ่ะ หัวข้ออะไรบ้างเอาหัวข้อหัวข้ออะไรบ้างนิดมานิคืออยางตตั้งเวลาโดนไหมตั้งเวลาก็ไม่ได้ตั้งือเหมือนแบบคีย์เวิร์ดอะคือเราเราอ่านภาษาอังกฤษเราเข้าใจภาษาอังกฤษแบบนั้นแต่เราไม่ได้ไม่ได้คือเราไม่รู้ว่ามันมีความหมายมากกว่านั้นอะไรอย้ยอ๋อแล้วคีย์เวิร์ดอะก็ไม่ได้ทำใช่ไหมเทเลพีคีย์เวิร์ดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ท้องอ่าคือสเปซีฟิกก็ข้ามใช่คือคีย์เวิร์ดเหมือนแบบเราไปก๊อปปี้คนอื่นะ คนไหนที่เขาใช้แบบไหนเราก็ลองเอามาใส่แต่เราไม่รู้ว่าคีย์เวิร์ดแมนวิเคราะห์นี้เซลทูเป็นยังไงราคาดีเป็นยังไงราคาเป็นยังไงหรือหรือว่าลงเวลาไหนอะไรนั้นเราไม่คิดค้นเซตติ้งชิปปิ้งเหมือนกันไหมชิปปิ้ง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  U.S. i n t e r n a t i น n a l อ่ะอ๋อใส่ตัวเต๊บไม่ไม่ได้ใส่ละเอียดเหมือนที่ไม่ไม่ละเอียดเท่าเราไม่ได้ไม่ได้จำกัดประเทศอ๋ออันนั้นไม่ต้องพูดแล้วกันใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีบางประเทศที่ไม่น่าส่งถูกป่ะมือใหม่ อ่ะกลับมาที่ดีเทลการลงขายก่อนที่จะเป็นแคตตาล็อกเลยพรีเซนต์ใส่ภาพใส่ไทตีมใส่คลิปวิดีโอชอบไหมอ่ะตรงนี้ก่อนชอบฝั่งนู้นใส่ภาพเป็นอยู่แล้วปะภาพที่เป็นเอาภาพโอเคภาพอะอัพโลงสิองภาพอันนั้นทำเป็นแล้วก็ไม่อัพโหลดอะที่ใส่ในดีเทลภาพปกติที่เปฝากโค้โต้มาเก็ตอะไม่เป็นจริงอะไม่เป็นไม่เคยรู้ว่าทำได้โอไม่เปหรอกอันนี้มันง่ายเกินไม่เป็นไรคนอื่นเขาทำอยู่ละใส่คลิปไปชอบไหม สิ่งพร้อมกันเลยมันดีไงคลิปมันดีไงมันยากไหมเอาจิงริงแล้วยากไหมตอนตอนใส่คลิปมันยากไหมือ้าส่ไม่ยากนะเดี๋ยวตอนถ่ายยากปหเอาโค้ดมาวางเอานู่นนี่ยากไหมคือคิดว่าถ้าสถ้าผ่านไปสักสองโอเได้ลองไปฝึกจริงจริงอันนี้หนึ่งขั้นตอนการวางคลิปกับภาพมันคล้ายกันมากไหมมัน คล้ายไหมคล้ายกันแต่คล้ายคล้ายกันแต่มันอาจต่างกันนิดนึงใ,ใช่ไหมต่างกันหนิดนึงเออดีเทลว่าสำคัญการพริเต์ถ้าพีเต์เป็นมืออาชีพมันดูน่าซื้อถูกปะ่กปะชอบแคตตาล็อกป่ะชอบชอบแต่ยังมึนกับมันอยู่คือตรงแคตตาล็อกเดี๋ยวนี้นก่อนฟังก่อนสามสี่คนเลยชอบเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองมันต้องมีคนจะชอบไม่เหมือนกันอ่าชอบชอบหนึ่งหรือสองหนึ่งคือเห็นหมดสองคือเห็นทีละชิ้นชอบเวอร์ชันไหน ชอบหนึ่งชอบหนึ่งคือถ้าถ้าถ้าช่วงแรกนะอ่าช่วงแรกมือใหม่เนี่ยชอบหนึ่งอ่าแปลว่านานๆไปพี่อยากได้สองเลยใช่อืมีของน้อยเราอยากอ่ามันต้องหนึ่งอยู่แล้วจะถามว่าชอบอ่ะชอบจริงๆอะชอบหนึ่งหรือสองชอบสองนี่ชอบสองชอบหนึ่งชอบหนึ่งหนึ่งทำง่ายจะสองเยอะไหมเยอะเยอะแต่มันจี้เป้าไหมใช่เพราะมันตรงประเด็นแต่ทั้งคู่มันก็ดีทั้งคู่ไหมเห็นหนึ่งเห็นหมดปะจับซื้อมือเปล่าได้ปะ ใช่ปะ่ะช่วงแรกอีเบเราไม่ขายแต่ราคาเราไม่ตั้งต่ำสองขวดเยเก้าเก้านะแต่เราก็ขายของสิบยี่สบเหรียญฝรั่งมองว่าแพงไหมไม่แพงของคุณยังขายได้เลยยี่สิบเหรียญใช่ใชไหมนะอย่าตัดราคานะอย่างมากก็ยอมขายเท่าทุนนะผมยอมให้คุณขายเท่าทุนจะอย่าตัดราคาเลยจริงๆริงหาของมาเถอะแล้วตอนนี้ไอเดียหาของไปไงเมงื่อวานกลับไปทำกันบ,บ้านบ้างไหมไปนั่งดูกลับไปดูที่บ้านเพิ่มขึ้นได้อะไรมากขึ้นอีกไหมได้อีกฝั่งนี้ให้กลับไปดูวะกลับไปดูกลับไปดูออยยู่่นนิด ผมเพียหลับไปเลยหลับไปเลยวันนี้ว่าจะนอนต่อเนี่ยอ่ะผมถามเจนตรงๆเลยของฝั่งนี้มาโปรสองถามว่าโปรสองคนคุมไหมอะสองวันอาะถามกันตรงๆ<อ>เลยตอนแรกจะมาคนเดียวแล้วกลัวจับอะไรได้ไม่หมดมคือเขาคือกะว่าวเดี๋ยวมาคนเดียวก่อนแล้วไปเล่าเขาฟังคือกลัวตัวเองนี่นึงเหมือนเกมอะมมามาพูดกระซิบกันห้าคนอะคนที่ห้าเป็นไง เพี้ยนจริงไหมก็เลยแบบเอาเอาเข้ามาด้วยมาช่วยจับประเด็นอะไรเงี้ยสองคนมันจะได้กลับไปทำอ่าแล้วถามว่าโปรสองจากคนหนึ่งเก้าเก้าโปรสองเหลือหมื่นสองคุ้มไหมโอ้คุ้มเคยโทรหาครั้งนึงแล้วก็เว้ไปประมาณสอาทิตย์นะเพราะว่าเรายังหาเวลามาเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ะติดงานทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนจนล่าสุดโทรมาแเราบอกว่ามีเสาร์อาทิตย์นี้ยี่หกยี่เจ็ดถ้าไม่เอาอีกทีก็สิ้นเดือนหน้า แต่จริงๆมีสงการอย,าอยึ่ไหมหยุดไม่เป็นไนอยู่ตรงนี้อ่ะถามหน่อยไอย้นี่ผมถามสมมติถ้าทำมูลค่าเก้าพันเก้าถามว่าคุ้มไหมถ้าแบบคนเดียวผมถามหน่อยเอาค่าสองวันแบบจับมือทําอย่างเงี้ยคุณว่าเท่าไหร่ที่คุณยอมจ่ายถ้ามไม่ใช่เก้าพันเก้าถ้าทำมาเก้าพันเก้าคุ้มมันต้องแพงกว่าอยู่ละ เท่าไหร่ที่ยอมจ่ายที่แบบเออราคานี้ฉันก็ยอมมันกับที่เรามานั่งฟังนั่งได้ทํากับมืออย่างเงี้ยมาเรียนซ้ําได้ด้วยวันเดียวก็มาได้คลิปก็มีด้วยเทเลพีก,ก็ได้ด้วยในความรู้สึกส่วนตัวคือตัวเองก็อยู่ไกลด้วยออสิชาใช่ปะ่ะแล้วออยอมที่จะมาเรียนที่ออออนี่นเพราะว่าคือ ก่อนที่จะตัดสินใจมาเรียนก็เสิร์ชหาหลายหลายที่ใชแต่ว่าโอเคตัดสินใจที่อาจารย์โอ <ผม S 1> <ว>๊ตขอผมก็ไม่ถูกสุดนะ<ม>แต่ก็ไม่แพงสุดแต่แต่เขาเรียกอะไรอ่ะเทคนิคก,การสอนเนี่ยอ่าได้ตามที่เขาคดาดหวังไหมใช่คือคือในในแนวของเราเราไม่ชอบอะไรที่แบบสอนแบบวิชาการแต่ได้ไปนิดเดียว อ่าแล้วของผมเป็นแบบไม่วิเศษนักแต่เขาคือคือคือของอาจารย์สอนแบบเทคนิคกันเองไงแต่แต่บางช่วงดูเหมือนกันนะขึ้นดูเหมือนกันนะโอเคอันนี้อาจจะเป็นว่าแนวแนวแนวของเราด้วยสรุปจบมูลค่าเท่าไหร่ดีค่าเก้าพันเก้าที่ยอมจ่ายสูงสุดถ้าสูงสุดคิดว่าถ้าสมมติถ้าจ่ายเท่านี้ฉันก็ยอมอ่ะหมื่นห้าก็คิดว่าเพราะว่าผลที่ได้มันมันมากกว่าไงถ้าสมมติถ้าเราได้เทคนิคแล้วถ้าอาจารย์คนอื่น สอนห้าวันอัดเต็มแน่นแต่เราจะต้องไปซื้อไอตัวเซิร์ชหาดัวยเองโอ้โอย่าพูดเลยเรื่องนั้นอย่าพูดเลยอ่าเดี๋ยวเข้าเรื่องฟังรู้นะโอ้โหทีนี้โปรคุ้มด้วยสองคนเหมือนสองเอาเอาสมมติตีราคาเก้าพันเก้าแล้วถ้าราคาเท่าไหร่แม็กซิมัมที่แบบเออมันเหมาะกับมูลค่าที่ได้ไปวันนี้เหมือนเหมือนหนึ่งถึงเหมือนสองได้ก็ยังโอมาคนเดียวได้นะอันนี้เป็นวันครึ่งใช่ไหมเราวันเรามันเต็ม มันแต่มันแล้วแต่ค้าดวันนี้คือบางทีมันเร็วบางทีบางบางบางค้าก็ใบสามใบสี่ก็แล้วแต่ค้าดก็ได้แบบได้เทคนิคได้อะไรพออปชั่นได้เครื่องมือเต็มไปหมดเลยใช่เรารู้สึกว่ามัน,ม,นมันคุ้นตรงที่เครื่องมือคือหลังจากเรียนจบแล้ว <4. S 2> เขาไม่ได้ปล่อยมีไลน์ใช่ไหมเราอยู่ในกลุ่มไลน์มาพักนันใช่ไหมคือมีแบบคู่มือหรือมีทูที่เราจะเข้ามาเรียนใช่มาเรียนซ้ำก็ได้คลิปวปดีโอดูซ้ได้มดูซ้ำได้ได้นะฮะถูกต้อง สรุปก่อนจบคลิปอะเคยดูคลิปสัมภาษณ์ไหมเคยเข้าใจฟิลนี่ยังเข้าใจฟิลนั่ยังที่แบบคุณกําลังดูอะตอนนี้เขาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเคยดูใช่ป่ะช่วยบอกคนที่กำลังดูหน่อยช่วยช่วยเชียร์ผมหน่อยไม่ต้องเชียร์หรอกเพื่อนจริงเพื่อนคนจริงที่กําลังดูวันนั้นแะที่คุณเป็นวันนั้นอะผมก็เคยดูคลิปสัมภาษณ์อะก็คือ ถ้าคนที่คิดอยากจะหารายได้เสริมแล้วดูว่าอีเ y เป็นทางออกของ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 คุณอะไรเป็นทางเลือกดีป่ะเป็นทางเลือกทางหนึ่งสําหรับคุณแล้วแล้วคิดว่าที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าขอ ให้มาตรงๆอาจารย์โอ๊ตดีกว่าลอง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 ดูหรือว่าดูคลิปอันนี้ดูก่อนก็ได้ว่าแล้วก็ตัดสินใจแต่คิดว่าตัดสินใจแล้วไม่ผิดหวังจะต้องกลับไปทํานะผมเพราะผมไม่มีของให้นะใช่ป่ะผมไม่มีสินค้าให้นะแต่ให้เครื่องมืออฝั่งนน้นนะช่วยบอกสั้นๆเคยดูคลิปคือถ้าเอาจากประสบการณ์ตัวเองคือเราทดลองด้วยตัวเองมาแล้วประมาณสามเดือนเอ่อแล้วก็มันไม่สําเร็จเราก็เลยคิดว่าน่าจะต้องหัก โค้ชสักคนหนึ่งที่มาชี้แนะหรือว่ามาให้แนวทางเราเราเคยไปสัมมนาฟรีมาโอ้ยอย่าพูดพออย่าพูดตรงนั้นพอไม่เอาคือแนวทางการสอนเขาอาจจะไม่ตรงอ่าไม่ไม่โดนเราแล้วที่นี่ยังไม่ได้สอนเลยแค่ดูคลิปแค่คุยกันก็ทีนี้มันเหมือนได้ทดลองทําด้วยตัวเองแล้วก็อย่างที่บอกคือเราแล้วขาดไปเยอะไหมสรุปขาดไปเยอะไหมขาดไปเยอะ ทั้งเมื่อวานด้วยนะทั้งหาของหาของการดูแลลูกค้าไม่เคยคิดถึงเลยการดูแลลูกค้าเราไม่เคยคิดถึงเลยเราคิดว่าขายได้แล้วจบพอรับของแล้วจบเออเงินเข้าถึงบัญชีเราแล้วมันจบอ้าวแต่มันไม่จบถ้าเขามาซื้อซ้ําได้ล่ะใช่ใช่คือเราไม่เคยนึกถึงใช่ไหมแล้ววันนี้อีกการลงไก่หายไปเยอะไหมใช่ไหมเรารู้จากร้อยเปอร์เซ็นต์เราที่เรารู้มาก่อนอ่ะคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลยวันนี้เติมเติมเต็มแล้วกลับไปฝึกได้ปะต้องลงฝึกอ่ะทันนี้ก็ต้อง ต้องฝึกเยอะๆแล้วถ้าลองทำดูลองคือลองทุกเได้โอเคนั่นจบคลิปแล้วขอบคุณมากครับ